สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่อง Bevel ในโปรแกรม Blender นะครับเออผมจะแบ่งหัวข้อว่า Bevel คืออะไร Bevel มีกี่ประเภท แล้วก็การใช้ Bevel Modifier แล้วก็สุดสุดท้ายแล้วผมจะปิดท้ายด้วยการใช้ Bevel Shader นะครับโอเค ขั้นแรกเนี่ย Bevel คืออะไร ผมจะนำเอาทรงลูกบาศก์ขึ้นมาอันหนึ่งนะครับ Bevel ง่ายๆก็คือ เป็นการทำขอบให้มีมุมเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นขึ้นมานะครับจะไม่ว่าจะเป็นมุมเฉียงตัด หรือมุมมน อันนี้เขาจะเรียกรวมๆกันว่า bevel นะครับ ก็มีแค่นี้ครับ ไม่ไม่มีอะไรซับซ้อนมาก ซึ่ง bevel อ่ะจะมีอยู่ สอง ประเภทหลักๆ คือ หนึ่ง concave โค้งเว้า โค้งเว้าคืออะไร อ่ะโค้งเว้าผมต้องสาธิตให้ดูว่า อ่ะผมจะตัดก่อน ผมต้องใช้ box cutter ก่อนนะอ่ะผมตัดง่ายๆอย่างนี้ก่อน อ่ะอ่ะอันนี้โค้งเว้าหมายถึงว่าเรากำลังจะ bevel ส่วนโค้งที่อยู่ข้างในคืออย่างนี้ครับ อันเนี้ยเขาเรียกว่าโค้งเว้า ส่วนโค้งนูน โค้งนูนคือ con convex convex ก็จะเป็นอย่างนี้ อ่า นูนคือข้างนอก อ่า นูนออกมา ถ้าเว้าคือข้างใน จำง่ายๆนะครับ มีอยู่ สอง อย่าง สำหรับ bevel เองนะครับ ก็จะมีทั้ง non destructive workflow แล้วก็ destructive workflow ซึ่งมันจะมีความแตกต่างกันแบบนี้คือ destructive ก็คือการที่เราอะ bevel ลงไปตรงๆ อ่าเรา bevel จน จนพอใจแล้ว แต่เมื่อไหร่อ่ะที่เราอ่ะอยากจะแก้ไขอ่ะใน Blender ปกติที่ไม่มี Add-on นะครับ มันมันแก้ไขไม่ได้ ซึ่งเราก็ต้องใช้ Add-on Base Machine เนี่ยเข้ามาช่วย อ่า Base Machine ผมกด Y ก็จากเมนูมันขึ้นมานะครับ แล้วก็ Unbevel นี่ครับ มันก็จะกลับ กลับไปแก้ไขให้ไปให้กลายเป็นรูปทรงเดิมได้เห็นไหม ซึ่งผมแนะนำว่าถ้าใครที่มีทุนทรัพย์พอเนี่ยก็ให้ซื้อติดเครื่องเอาไว้ เพราะบางทีเราไม่รู้ว่าเราทำทำไปอยู่อ่ะ แล้วเราเกิดเปลี่ยนใจขึ้นมาเนี่ยมันมันแก้ยาก เรียกเรียกว่าแก้แก้แทบจะแก้ไม่ได้เลยในในบางกรณี เพราะว่ามันต้องเพราะว่าไอ้ตรงความโค้งอ่ะมันจะมันจะเสียไปถ้าเราถ้าเรายิ่งแก้มันจะยิ่งเละครับ ส่วน non destructive bevel เนี่ยเราก็จะใช้ bevel modifier ผมจะใช้ hard ออกกด Q แล้วก็ bevel อ่าผมก็เลือกความขนาดของ bevel ที่ต้องการนะครับ อันนี้คือ non non destructive คือ มันก็จะสามารถแก้ไขได้กลับมาแก้ไขได้ใน modifier อ่ะผมจะแก้ความใหญ่ความหนาแก้ segment อ่ะเพิ่มได้หรือจะลดอ่ะประมาณนี้ ซึ่งการการเลือก workflow ที่ที่จะมาทำการปั้นโมเดลนะครับ ส่วนตัวผมอ่ะจะใช้แบบว่า destructive เป็นหลัก เพราะการใช้ modifier อ่ะมันมีความซับซ้อนแล้วก็มันไม่ค่อย ไม่ค่อย work กับงานแบบ sub D มากเท่าไหร่ ส่วนมากเนี่ยผมจะใช้ bevel modifier กับงานที่มันเป็น มันเป็น direct polygon workflow คือเราเราไม่ได้ใส่ใจกับ topology มากขนาดนั้นถ้าถ้าถ้าไม่มีปัญหาเรื่อง shading อ่ะคือผมจะอ่าผมยกตัวอย่างให้ดูมันผมโมเดลขึ้นมานะครับ ว่า ผมจะไม่ใช้ sub D อ่ะผม direct polygon ไปเลยอ่ะผมก็ไม่จำเป็นต้อง ต้องแคร์อะไรมากนะเนี่ยผมดูดูแล้วมันไม่มีปัญหา shading อะไรเนี่ย ผมก็กด Q add bevel เข้าไปเลยอ่ะแล้วผมก็แค่ ปรับนิดนึงให้มันมี edge highlight คือในงาน hard surface นะครับ มันจะตรงตัวขอบหรือมุมอะไรก็ตามเนี่ย มันจะไม่มีไม่มีอะไรที่มันคมไปเลยนะครับ พวกพวกสิ่งของในชีวิตจริงเนี่ย ถ้าสังเกตดีๆ ไม่ไม่ว่าจะเป็นจะเป็นมีดหรือเป็นอะไรเนี่ย มันจะมีแบบนิดนึง มันจะมีอยู่แค่นิดนึงเท่านั้นเนี่ยคือคือประเด็นของเราที่เราใช้ bevel เนี่ย คือเราทำ edge highlight แต่ว่าใน sub D เนี่ย คือเรามี holding edge อยู่แล้ว มันก็เหมือนเราก็มันก็เหมือนเราเราเราใช้ bevel modifier นั่นแหละ คือมันมันก็ไม่จำเป็นต้องต้องต้องไปซ้ำมันแล้วไงครับ ง่ายๆก็คือมันจะ edge highlight ไว้อยู่แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ การใช้ bevel modifier เนี่ย ขั้นแรกมันจะมี angle แล้วก็ weight base มันจะแตกต่างกันตรงที่ angle base หมายถึงว่าเราอันนี้นะครับ angle base หมายถึงตัว ผมต้อง bevel ให้ดูก่อนอ่ะ angle base คือมันจะจับ จับเอ่อองศาของมุมเนี่ย ใด ๆ ก็ตามเนี่ย ถ้ามัน อ่าผมจะเลื่อนไปทางซ้ายค่อยๆดูนะครับ อ่าเห็นไหมถ้ามันถึงขั้นต่ำของมุมที่ต้องการเนี่ย มันจะทำมันจะมันจะมันจะเพิ่ม bevel เข้ามา ซึ่งมันหมายความว่าถ้าสมมุติเราเซตไว้ไว้ต่ำเกินไปเนี่ย พวกมุมน่ะ มุมที่มันควรจะมันควรจะเรียบ มันกลับกลายเป็นว่ามันจะมี bevel มา ซึ่งค่า default ของมันอ่ะมันจะอยู่ที่ สามสิบ นะครับ ซึ่งเราสามารถเลือกเล่นได้ว่าอยากจะให้มันอยู่ที่เท่าไหร่ อีกอย่างหนึ่งคือ weight base bevel หมายความว่าเราเลือกเราเลือกนะครับ เลือกขอบที่ต้องการให้มันมัน bevel แล้วเราก็มาที่เป็น panel แล้วก็ mean bevel weight เลือกไปที่หนึ่ง หนึ่งนะอ่าเดี๋ยวผมจะทำให้ดูแล้วเราเปลี่ยนมาเป็นที่ weight อ่ะเมื่อไหร่ก็ตามดูนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเซตเห็นไหม bevel weight เซตไปที่ศูนย์อ่ะ มุมตัวเนี้ยมันจะไม่ถูก bevel ซึ่งมีมีข้อดีตรงที่ว่าในเราสามารถระบุได้เลยว่ามุมตรงไหนเนี่ยเราอยากจะ bevel มัน หรือไม่อยากจะ bevel มัน การใช้ bevel modifier มันก็เหมือนกับการที่เรา bevel ลงไปตรงๆ เพียงแค่ว่าเราสามารถปรับค่าต่างๆได้ทั้งหมดนะครับ อย่างเช่นเราจะปรับ segment เนี่ยให้มีเท่าไหร่ แล้วก็ความขนาดขนาดของมัน แล้วก็มาที่โปรไฟล์เราสามารถปรับ shape ได้เลย ว่าเราจะให้มันคม หรือจะให้มันให้มันมนอย่างนี้นะครับ รวมไปถึง geometry เนี่ยมันก็จะมี miter outer สามารถปรับเป็น arc หรือเป็น sharp ได้นะครับ ขั้นตอนต่อไปผมจะสอนเกี่ยวกับการ stack bevel modifier ซึ่งมันเป็น workflow ที่สาย hard surface หลายคนนะน่าจะเคยลองเล่น หรือว่าอาจจะไม่ทราบว่ามันทำกันยังไงนะครับ โอเค ผมสาธิตให้ดูก่อน ผมจะใช้โปรแกรม Hard Hard Op นะ ผมจะ bevel เข้าไปก่อน อันหนึ่งเสร็จ ผมก็ทำการใช้ box cutter ตัด เอ่อก่อนก่อนที่ผมจะตัดผมต้องมาที่ Q Operation กด Step ก่อน อ่ะแล้วผมก็ค่อยตัดนะครับ โอเค แล้วผมก็กด Add Bevel ลงไปอีกที จะเห็นได้ว่ามันมี Bevel Modifier สองอัน อันแรกคือ Bevel ที่เราทำกับ shape หลัก shape ลูกบาศก์หลักนะก่อนก่อนที่เราจะตัด อันที่สองคือ เรา Bevel ในส่วนข้างใน อ่า ซึ่งมันสามารถปรับได้ อย่างนี้ดูดูนะครับ เห็นไหมครับ มันปรับได้ แต่ว่ามันจะอาจจะมีการติด limit บ้าง เพราะว่ามันจะต้องสัมพันธ์กับ bevel อันแรกเสมอนะครับ อ่ะ แล้วเวลาผมอยากจะตัดเพิ่มก็ได้เหมือนกันครับ ผมก็มาที่ operation step อ่ะ แล้วผมก็ตัดเพิ่มจากตรงนี้ อ่า มันก็จะเพิ่ม step ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง ซึ่ง bevel ยิ่งตัดเนี่ย ขนาดของมันอ่ะก็จะเล็กลง เห็นไหมครับ คือมันในใน hard op เนี่ย มันคำนวณให้ให้ให้เราแบบ auto เลย เราไม่ต้องไปไปทำอะไรให้ไปทำอะไรเอง แต่ว่าถ้าเราอยากจะทำเองเนี่ย คือเราเราไม่มี add on hard op เนอะเราก็ต้อง ผมจะใช้ bool tool แทนนะครับ อ่ะ ขั้นแรกผมใส่ bevel ลงไปก่อน ผมใส่ bevel ลงไป เสร็จแล้วผมก็ตัด ตัดเสร็จ ผมเพิ่ม bevel ลงไปอีก อ่ะ เห็นไหม มันก็จะมี bevel อยู่สอง step แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยเราต้องมานั่งทำปรับแต่งโปรไฟล์กันเอง มันมันจะไม่ auto เหมือนกับการที่เราใช้ add-on นะครับ อ่ะ เห็นไหม เราก็ต้องมานั่งปรับแต่งใหม่ อ่ะ อ่ะ เหมือนกันเพียงเพียงเพียงแค่ว่ามันซับซ้อนมากกว่าเท่านั้น โอเค อ่ะ ก่อน ก่อนที่เราจะจบผมแถมเทคนิคการใช้ bevel ที่สาย Hard Surface ทุกคนอ่ะต้องต้องทราบนะครับ การ bevel เนี่ยจะมีอยู่ สอง อย่างคือการใช้ convex convex อย่างที่ผมอธิบายไปไปขั้นแรกแล้ว คือการ bevel แบบนูน นูนคือข้างนอก นูนออกมาข้างนอก เราสามารถ bevel แบบนี้ก็ได้เพิ่ม segment ให้เยอะเป็นเป็นโค้ง แล้วก็หรือเราจะอยากแค่ segment เดียว segment เดียวเนี่ยในในในภาษาจริงๆเนี่ยเขาเรียกว่า chamfer นะครับจำไว้นะครับ segment เดียวคือ chamfer อันเนี้ยคือ bevel แต่เราอะเรียกกันติดปากรวมๆว่าทั้งหมดเนี่ยคือ bevel ก็ก็ก็ใช้ bevel ง่ายๆอย่างเดียว แต่ว่าถ้าเราไปคุยกับเอ่อสาย แคด หรือสายอะไรพวกเนี้ยบางทีอ่ะอันเนี้ยเขาเรียกว่า chamfer นะครับ โอเคจำจำเอาไว้อ่ะเราเมื่อเมื่อเมื่อเรารู้แล้วว่าใน convex เนี่ยเราสามารถ chamfer หรือเราจะ bevel ก็ได้ซึ่ง shape มันก็จะออกมาดูแบบดูปกติไม่ไม่ไม่มีอะไรแปลกๆประหลาดแต่เมื่อไหร่ที่เราทำ concave อ่ะ concave นะครับ เมื่อไหร่ที่เรา concave คือข้างในเนี่ยเราไม่สามารถ chamfer ได้อ่ะเห็นเห็นเห็นไหมครับ พอผมทำ chamfer เนี่ยสภาพมันออกมาแบบไม่ไม่โอเคเลย ดูไม่เป็นธรรมชาติ มีกฎอยู่ข้อเดียวถ้าเราจะ concave นะครับ เราต้องทำ chamfer เท่านั้น คือเราต้องเพิ่ม segment ให้มันมีความโค้ง งานมันจะออกมาสวย แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากกว่า ส่วน convex convex เราจะยังไงก็ได้แหละ เราจะ อ่ะ เนี่ยเราจะโค้งตรงนี้ก็ได้ แล้วเราจะมาทำ chamfer ด้านข้าง ก็ยังได้ หรือ อ่ะ chamfer ด้านข้างเห็นไหมครับ หรือเราจะ bevel มันก็ได้เห็นไหมมันมันดูมันดูโอเคอะดูปกติไม่ไม่ดูแบบแปลกๆประหลาดเหมือนเรา concave โดยแบบทำ chamfer segment เดียวนะครับ อันนี้คือทิปง่ายๆที่เราควรจดจำเอาไว้ อ่าแล้วผมแถมให้อีกอย่างหนึ่งเป็นอย่างที่สอง นอกเหนือจากการใช้ bevel physical bevel แล้วก็ bevel modifier นะครับ เรายังสามารถใช้ bevel shader ได้ในกรณีที่ว่า bevel modifier กับ bevel physical เนี่ยมันมันใช้ไม่ได้เนื่องจากตัว topology เนี่ยมันชิดกันมากจนเราไม่สามารถทำ edge highlight ได้เราก็จะใช้เป็น shader นะครับ shader ง่ายๆเลย ผมจะสาธิตด้วยการ ใช้ add-on ที่ชื่อว่า Material Works นะครับ อ่ะก่อนอื่นก่อนอื่นผมทำรูปทรงก่อน อ่าพอเราโมเดลรูปทรงได้เป็นที่พอใจแล้วอ่าแล้วเราอยากจะไม่ไม่อยากใช้ modifier หรืออยากหรือไม่อยากจะ bevel ลงไปตรงๆ ไม่ไม่ได้ว่าด้วยสาเหตุอะไรก็ตามนะครับ อย่างหนึ่งคือการใช้ bevel shader ด้วย add-on Material Works Material Works เนี่ยมันจะออกเขาจะออกแบบมาสำหรับงาน hard surface โดยเฉพาะเนื่องจาก ตัว Material หลักของเขานะครับ จะพยายามจำลองจำลองพื้นผิวบางบางอ่าเราเราต้องซูมไปดูเราเขาจะจำลองพื้นผิวอย่างเช่น copper เนี่ยเขาก็จะไปดูดูวัสดุจริงว่า copper มันเป็นยังไงอลูมิเนียมอ่าเป็นยังไงเห็นไหมมันก็จะมีมี detail เล็กๆน้อยๆซึ่งบางซึ่งถ้าเรา render ออกมาข้างนอกเราอาจจะมองไม่เห็นแต่ว่าเมื่อเราซูมไปข้างในเนี่ย เราจะเห็นได้ชัดเลยเห็นไหมครับ จะมี detail ซึ่งเขาจะมีฟังก์ชัน Bevel Shader ติดตั้งมาให้ในตัว เราเราไม่ต้องไปเพิ่ม node เองนะครับ อ่าเรากด Bevel เห็นไหมจากขอบคมๆดูไม่ไม่สมจริงเนี่ยเขาจะมีเพิ่ม Bevel หลอกมาแล้ว เป็นเป็น Shader ซึ่งค่าเนี่ยค่าความความกว้างเนี่ยเราใช้ค่า default ของเขาก็ได้ หรือเราสามารถปรับให้ให้ต่ำลงก็ได้ แต่ว่าไม่ไม่ควร ไม่ควรไปสูงอย่างนี้ ถ้าเป็นในเอ่อในวัสดุของวัสดุเราเราต้องเราต้องดูวัสดุก่อน ถ้าเป็นเป็นเหล็กเป็น metal บางทีก็ได้ แต่แนะนำว่ามันจะค่า default เนี่ยมันจะทำ edge highlight ได้สวยแล้วนะเห็นไหมเราไม่จำเป็นต้องเพิ่ม bevel modifier ลงไปเลยอ่าถ้าเราถ้าเราเพิ่มนะครับอ่ะมาไปดูเห็นไหมมันก็คล้ายๆกัน เห็นไหมผลลัพธ์เนี่ยมันก็จะเหมือนกันเพียงแค่ว่าเราเราไม่ต้องไปไปยุ่งกับ modifier อื่นๆแต่มันก็มันก็ง่ายขึ้น เราใช้เราใช้ add on อ่ะเพื่อให้ workflow อ่ะเราเร็วเราง่ายขึ้นนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเรื่อง bevel ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ